สรุปเนื้อหาพร้อมน๊อคข้อสอบ ภาคกความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมและการปฏิบัติของวิชาชีพครู เจ็ดสิบห้า คะแนน เราสรุปให้ครบจบทุกประเด็น สรุปเนื้อหาประเด็นที่เคยออกข้อสอบ แนวข้อสอบ เนื้อหาประกอบด้วย หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย สอง คุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม สาม มาตรฐานการปฏิบัติงานของวิชาชีพครู สี่ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ห้า สมรรถนะวิชาชีพครู ทั้งหมดนี้ตรงตามประกาศสำนักคณะกรรมการข้าราชการกรุงเทพมหานคร ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากสอบติดอย่าคิดนาน ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมและการปฏิบัติของวิชาชีพครู เก็บ เจ็ดสิบห้า คะแนนง่ายๆ จ่ายเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จากราคาปกติ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ทักแชทตอนนี้แถมฟรีทันที แผ่นพับมากกว่าร้อยแบบ ในการสอบสัมภาษณ์ในภาคคอ